ฝ่ายของสวอังคณากับฝ่ายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไหมถึงทำให้มันมีการที่จะต้องใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็ถือว่าเป็นความเห็นของแต่ละฝ่ายแต่ละคนนะครับซึ่งถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็อาจจะคิดอย่างหนึ่ง การเสนอความเห็นก็เป็นเรื่องที่ อีกฝ่ายหนึ่งแม้กระทั่งเอกชนหรือเจ้าที่ของรัฐก็ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็สามารถที่จะรับมาแล้วก็มาเป็นข้อพิจารณาก็ได้ครับผมในความเห็นของผมนะครับว่าต่างคนก็อาจจะมีเหตุผลของแต่ละคน
แต่ในเมื่อต่างคนมันมีเหตุผลกันเนี่ยตำรวจเองมีมาตรการดูแลยังไงในเมื่อถ้ามันจะสู้กัน
ระหว่างใครครับ
สองฝ่ายเนี่ยที่ความเห็นต่างเนี่ย
สองฝ่ายครับก็คิดว่าถ้าเป็นตำรวจก็ต้องอยู่ให้อยู่ในความสงบนะครับก็การแสดงความเห็นย่อมเป็นสิทธิ ของแต่ละคนตามรัฐธรรมนูญครับแต่ว่าหากมีการกระทำผิดเกิดขึ้นแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดร้องทุกข์กล่าวโทษก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ณขณะนี้คุณอังคณายังไม่ได้มีการประสานมาทางตำรวจในการ
ผมยังไม่ได้รับรายงานครับยังไม่ได้รับรายงานครับแต่ว่า ก็ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆพูดจากัน มีอะไรก็แสดงความเห็นไปนะครับแล้วก็ส่วนเจ้าที่ของรัฐเรามีหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนกระบวนการนะครับดังนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งเราต้องใช้ความรอบคอบนะครับแต่ถ้าไปกระทบกระทั่งกันระหว่างภาคเอกชนหรือผู้หนึ่งผู้ใดก็คิดว่าขอให้ใช้ ความคิดแล้วก็ต่างคนต่างแสดงความเห็นซึ่งกันและกันก็ ใช้แค่ความเห็น อย่าใช้ในเรื่องของความรุนแรงอะไร คิดว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะครับถ้ายังไงก็ขอความ ร่วมมือขอร้อง ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองดีกว่าครับ
แต่ตำรวจเองกรณีที่มีข่าวจากบริเวณระบุว่าขณะนี้มีการขู่ฆ่าสวอังคณา ทางตรได้รับรายงานว่ามีการ ประสานเรื่องดังกล่าว
ตอนนี้ก็ได้รับทราบจากข่าวนี่แหละครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการรายงานใดๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกข้อมูลหรือว่าข่าวที่จะมีการประทุษร้ายก็สามารถที่จะแจ้งความหรือร้องขอกำลังเพื่อไป ดูแลความปลอดภัยได้ตามระเบียบครับก็คงได้ประมาณนั้นครับ
หมายความว่าไอ้ข่าวดังกล่าวเนี่ยณตอนนี้มีการตรวจสอบอย่างว่ามันเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม
ก็เป็นหน้าที่ของทั้งสันติบาลครับแล้วก็กองบัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ต้องดูแลและตรวจสอบครับ
และถ้าหากมันเป็นจริงเนี่ยในกรณีของสวอังคณาเนี่ยตำรวจเองควรจะเข้าไปหาสนให้สวอังคณาเพื่อไปสอบถามว่าตัวเองมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องใด
ผมขออนุญาตเรียนเลยครับว่าถ้ามีกรณีเกิดขึ้นจริงครับก็ขอให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับได้ร้องทุกข์กล่าวโทษหรือว่าแจ้งความ เพื่อให้เกิดกระบวนการทางกฎหมายหรือแม้กระทั่ง จะขอการดูแลความปลอดภัยก็ขอให้ยื่นหนังสือมาที่ สำนักงานชาติก็ได้ครับ
แล้วโอกาสหากมันเป็นคนต่างชาติในการโพสต์หรืออะไรเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะนำตัวมาดำเนินคดีหรืออะไรได้ไหมในโลกโซเชียลเนี่ย
ต้องมีการสืบสวนและสอบสวนก่อนครับว่าเข้า องค์ประกอบของความผิดอะไรนะครับเพื่อจะดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ
ณเวลานี้เข้าไปดูแลหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับคุณอังคณาเลยนะครับ
คือตอนนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างแสดงความเห็น แล้วถ้าเกิดว่าเกรงว่าจะเกิดพยันตรายใดๆนะครับก็ขอให้มีหนังสือแจ้งมาที่สำนักงานชาติซึ่งเราก็มีระเบียบแนวทางปฏิบัติอยู่แล้วเราก็จะว่าไปตามนั้นนะครับ
มันจะช้าไปไหมถ้าหากรอคุณอังคณามีหนังสือร้องขอมาแต่ในเมื่อถ้าเป็นเชิงรุกตำรวจกลับเข้าไปถึงตัวคุณอังคณาดีมันจะดีกว่าไหม
ก็เดี๋ยวขอไปดูครับขอไปดูดีกว่าครับ โอเคนะครับขอบคุณพี่
ขอบคุณ